สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนค่ะ อยู่กับช่องตองอูลำเพลิน Official ค่ะพี่น้อง ตอนนี้ฮอดลานเขาตะโลแล้ว ตลาดนัดนะคะ มื้อแลงเฮาสิทำการแสดงอยู่ที่ตรงนี้นะคะ พี่น้องคะ เสร็จจากภารกิจของเราแล้ว ต้องมาหากินข้าวค่ะ พี่น้อง มาหากินข้าวนี่ต้องมาร้านนี้เลย ร้านส้มตำแซ่บๆ ต้นหูกวาง นี่ คุณพ่อกำลังเมคส้มตำให้กิน มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ กินข้าวนำกันค่ะ <coughs> ปิ้งไก่ ได้ยินข่าวว่าปิ้งไก่ร้านนี้แซ่บแซ่บ กำลังมาหากินข้าวค่ะพี่น้อง <coughs> อยากกินตำบักหุ่งแซ่บๆ ปิ้งไก่แซ่บๆ แล้วก็ซดอ่อมฮ้อนๆ คือสิอันนี้ สั่งอ่อมไปแล้ว รอคุณแม่กำลังเมคอัพอยู่ สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนค่ะ ทักทายพี่ทักทายน้องเนาะ ฝากกดติดตาม ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนนะคะ ฝากกดติดตามช่องแม่นางตองอูนำนะคะ ตองอูลำเพลิน Official นะคะ เบิ่งแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe นะคะ ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง ส้มตำไก่ย่าง <coughs> เพิ่งถอดแมสออกค่ะพี่น้อง มาฮอดต้องป้องกัน แต่ว่าคุณพ่อว่าอยู่นี่โควิดบ่ค่อยมีดอก แต่ว่าเราก็ต้องเซฟป้องกัน ไปไสมาไสพี่น้องก็ต้องป้องกันนะคะ ป้องกันไว้ โรคภัยไข้เจ็บมันบ่ได้คือแบบมันเป็นโตคือหมาบ่เด้ เฮาบ่เห็นโตมัน ส้มตำยั่วๆ อ๋อ หอมเด้เนาะ หอมอ่อมพี่น้อง กะคุณแม่กำลังทำอ่อม สั่งอ่อม อุ้ย หอม โอ้ย กินร้อนช้อนกลางค่ะ โอ้ แต่แซ่บคักพี่น้องค่ะ ส้มตำแบบพูนๆ ส้มตำแบบยั่วๆ ข้าวเหนียวนำเด้อพ่อ ข้าวเหนียวมานำ ขอบคุณค่ะ แต่แซ่บคัก
ไปครับ
จ้า ผักพี่น้อง ไก่ย่าง
พัดลมเปิดแล้วนะครับ
จ้าหนาว
โทษหลายๆเด้อหลังปูปลาร้าลืมใส่ปูให้วะ
อะไรก็ว่าเป็นอย่างพ่อซ้ำนี่ก็แซ่บอยู่ โอ้ข้าวอ่อนๆพอดี
โอ้ย
มาเด้อครับพี่น้องค่ะ กินข้าวเมื่อข้าวอ่อนๆ ตำบักหุ่ง ไก่ย่างพี่น้อง แต่แซ่บคัก ไก่คือนุ่มแท้ มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อค่ะ จ้ะ
อ่อมเนื้อฮ้อนๆ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
อ่อมเนื้อฮ้อนๆครับ
ครับ อ่อมร้อนๆครับพี่น้อง ข้าวเช้าเด้อครับพี่น้องมาเด้อ มาครับพี่น้องค่ะ จักสิล่ะ ขากล้องบ่มี <laughs> ได้ใส่มือถือเอา มาครับพี่น้องกินข้าวนำกัน อร่อยแบบยั่วๆมาค่ะมามามาพี่น้อง ตำบักหุ่งแซ่บแซ่บ จึกใจหลาย ตำบักหุ่งแซ่บเนาะ
อันนี้เอาจับเย็นมาครับ
บอจ้ะบอไม่เหมือนกัน
โอ้นั่งซื่อๆบ่ครับ
เอาน้ำเย็นมาเลยอ่ะ
น้ำบ่ครับ
จ้าน้ำเย็น
ครับ นักขวดครับ แข็งให้ครับ
ลืมว่ามันฮ้อน ขอบคุณค่ะ
ตัวไหนตัวนี้นะนอกจะได้ ตัวไหน ตัวไหน พูดว่า
ฮะ
โอ้คนกระเป๋าได้
อืม
เอาอย่างเนาะ ลูกบ่ ไก่หรือปลา
เอา
เดี๋ยวเข้าไป
เอาซี่จ้ะ แม่เอาแจ่วให้เราเนี่ย แจ่วบักนาวด้วยแม่เลย สุดยอดเลย ติดของปลา
พอดีแซ่บแบบบ่ได้เพิ่ม
เผ็ด
เตรียมรสชาติเตรียมรสชาติ อาหาร ไทย ไปข้าว
เอาการไป จบหรือว่า
หัว
มาเลยครับพี่น้อง ไก่ย่าง ไก่นัวดีดิ
11 นาทีเดี๋ยวพอแล้ว
อ่ะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวมาพบพ้อกันใหม่ กินข้าวก่อนนะคะ พ้อกันคลิปหน้า มากินข้าวนำกันพี่น้อง เขาตาโล ตลาดนัด ลานตลาดนัด เดี๋ยวมาพบพ้อกันค่ะในคลิปหน้า ฝากกดซับสไครบ์ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์